One, two, three, four.
พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ สวัสดีครับ อาจารย์โด่งพาชมวันนี้นะครับมีกิจกรรมอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์เคลนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะครับณบ้านชานสวนตำบลบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการของเรานี่เองนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารของสมาชิกกลุ่มพัฒนาพืชผักสวนครัว แน่นอนครับได้ให้ความอนุเคราะห์ให้สถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านนะครับคุณเอ๋นะครับต้องบอกว่า ร้านนี้นะครับร้านอาหารที่บอกว่าเป็นบ้านชานสวนเนี่ยโอ้โห เป็นร้านอาหารที่น่ารักมากพื้นที่กว้างขวางสวยงามแล้วก็มีการขายสเต็กอร่อยอร่อยรสชาติดีมากนะครับยืนยันโดยอาจารย์ฝนนะฮะ หัวหน้าทีมวิจัยกลุ่มพืชผักสวนครัวเนี่ยนะครับผักสุขภาพเนี่ยนะครับอาจารย์ฝนบอกว่า แหม่บรรยากาศแวดล้อมไปด้วยสวนธรรมชาติใครที่สนอกสนใจเห็นภาพแล้วอยากจะไปลองชิมสเต็กที่บ้านชานสวนก็ติดตามทาง Facebook ได้เลยนะฮะคีย์เข้าไปครับสเต็กบ้านชานสวนนะครับวันนี้มีทั้งอาจารย์ฝนนะครับหัวหน้าทีมอาจารย์น้อยนะครับแล้วก็ยังมีพี่แจ๊สพี่อัมพรผู้ใหญ่แต๋วแล้วก็สมาชิกครับ ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้นะฮะน่ารักมากทีเดียวนะเอ่ยนามกันไม่หมดเลยนะครับแต่ว่ามีป้ายชื่อติดอยู่นะครับเขามาทำอะไรกันครับวันนี้ก็มีการถ่ายทอดความรู้การแปรรูปเคลนะครับจากทีมงานวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชผักสวนครัวจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับมีเมนูเคลปังกรอบที่ได้ลองวางตลาดแล้วครับปรากฏว่ารสชาติถูกอกถูกใจถูกปากนะครับผู้บริโภคเขาบอกว่าขายดีมากเลยนะฮะมีเคลจีบทองกรอบอย่างนี้นะฮะ เรียกว่ามาแนะนำให้สมาชิกนะครับเพื่อให้สมาชิกเนี่ยนำเอา ขนมเหล่านี้เนี่ยถ้าทำได้ด้วยตัวเองนะครับทำในครัวเรือนในวิสาหกิจของตัวเองนะฮะชุมชนของตัวเองนะครับก็สามารถจะสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนตัวเองนะฮะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับกับสมาชิกระหว่างสมาชิกและก็นักวิจัยด้วยเป็นการหารือกันเป็นเรื่องที่ดีมีหลายเรื่องที่นักวิจัยนะครับกับสมาชิกก็พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นการคิดราคาต้นทุนการวางแผนการตลาดเหล่านี้ซึ่งสำคัญมากนะครับหลายคนคิดราคาต้นทุนไม่ครบไม่ถ้วนไม่ถี่นี่นะฮะทำไปทำมาแทนที่จะพอมีกำไรสักหน่อยนึงเนี่ยมันอาจจะ เสมอตัวหรือเท่าทุนนะเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีนะค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าน้ำมันเหล่านี้ต้องคิดให้พร้อมนะเรื่องของการวางแผนการตลาดเดี๋ยวนี้ก็สำคัญมากโดยเฉพาะการตลาดออนไลน์นะครับนอกจากมีออฟไลน์หน้าร้านแล้วออนไลน์นี่ต้องมีเลยนะฮะการจัดส่งสินค้าอะไรยังไงเนี่ยหารือกันมีการแลกเปลี่ยนเทคนิคการแปรรูปกับทีมงานด้วยนะการพัฒนาในการแปรรูปเคล แน่นอนครับขอบคุณทีมนักวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมากๆเลยนะครับ แล้วในช่วงท้ายเนี่ยหลังจากที่เขาทำการอบรมเวิร์กช็อปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มีการมาสรุปว่า เราได้องค์ความรู้หรือความรู้ที่เราถอดบทเรียนจากกันและกันเนี่ยนะจากทีม staff นะฮะทีมนักวิจัย นะมีอะไรบ้างหลังจากเสร็จกิจกรรมนะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เรารวมตัวกันทำสิ่งที่ดีอย่างนี้เนี่ยรับรองเลยครับว่าวิสาหกิจชุมชนของเรานะฮะจะไปได้ไกลอย่างแน่นอน เอาใจช่วยครับสำหรับสมุทรปราการโมเดลนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนนะครับแหล่งสนับสนุนเงินทุนจากบพท.และสกสวพร้อมทั้งอวด้วย นะโดยเฉพาะพี่เลี้ยงของเรานะครับคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมนะครับสภาผู้แทนราษฎรนำทีมโดยศาสตราจารย์ดร.กนกวงศ์ตระหง่านสส อัครวัฒน์อัศวเหมสสสกุณาสารนันท์สสพิมรพีพันวิชาติกุลนะสสเอกธนัท อินรอดอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกหลายคนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับ คณะอนุกรรมาธิการก็ช่วยเหลือกันมากมายเลยนี่นะครับเป็นเรื่องดีที่เราได้ทำสิ่งที่ดีๆอย่างนี้นะวางรากฐานให้กับ ใครครับลูกหลานของเราและอย่าลืมนะครับคนไทยใจดีครับช่วยกันสนับสนุนซื้อผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยกันโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชน จาก 9 จังหวัดโมเดลของโครงการจังหวัดโมเดลนะปีนี้มี 9 จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับสกลนครจันทบุรีกระบี่เชียงใหม่กาฬสินธุ์หนองคายสงขลานครราชสีมาแล้วก็สมุทรปราการนะครับ ช่วยกันซื้อช่วยกันสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจที่ดีให้กับชาวเกษตรกรและผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในทุกๆจังหวัดทั้ง 9 จังหวัดและจะเพิ่มจังหวัดอีกในปีถัดๆไปครับ นี่คือโครงการที่เราภาคภูมิใจว่าเราได้ทำให้ชาวเกษตรกรและผู้ประกอบการวิสาหกิจเนี่ยได้มีรายได้อย่างน้อย 10,000 บาทต่อเดือนอย่างยั่งยืนอย่างน้อย 10,000 บาทนะครับเพราะหลายจังหวัดเกินกว่า 10,000 บาทไปแล้วเพราะฉะนั้นช่วยกันสนับสนุนนะครับอาจารย์โด่งจะพาชมเรื่องราวดีๆอย่างนี้ต่อไปต้องติดตามชมนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ฝนด้วยนะครับไปชมภาพกันเลยครับ
One, two, three, four.
พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย สกลนครจันทบุรีกระบี่มีของดีให้เลือกซื้อมากมาย เชียงใหม่กาฬสินธุ์หนองคายเสน่ห์ล้ำเหลือหลายละมากมายของดี สงขลานครราชสีมาขอบอกการดาสมุทรปราการเขาเต็มที่ เศรษฐกิจฐานรากไทยจะดี เพราะพวกเรามีความสามัคคีกัน พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย